สวัสดีครับทุกท่านก็เมื่อกี้มีพี่น้องชาวมุสลิมทักทายมานะฮะ ก็ขอพูดชัดๆในฐานะคนพุทธนะแต่ก็เคารพและศรัทธาใน ศาสนิกของท่านนะครับฮัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ สวัสดีครับ Supachai นะครับ Supachai หงส์รัตนพรกลุ่มพรรคใหม่นะครับไม่ช้าเราก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นนิติบุคคลนะเมื่อกกตรับรองนะฮะเราก็จะเป็นพรรคการเมืองโดยสมบูรณ์ในระหว่างนี้มาพูดคุยกันนะเรื่องประเด็นในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆที่เราทำเพื่อความถูกต้องเพื่อการปราบทุจริตคอร์รัปชันครั้งหนึ่งเราเคยวาดฝันกันไว้ว่าเราจะเป็นกลุ่มคนที่มาร่วมกันปราบโกงปราบทุจริตในบ้านในเมืองเพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนนะในเมื่อที่ผ่านมามันไม่ลุล่วงไม่สำเร็จไม่สำลิดผลเราจึงรวบรวมกันจนวันหนึ่งเราก็มีพลังเพียงพอที่จะร่วมกันก่อตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาพรรคหนึ่งนะฮะชื่อว่าพรรคใหม่นะฮะก็คือสถานะของพวกเราในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นกำลังใจในวันนี้ที่มีจากพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนก็ทำให้เรามีแรงฮะมีแรงจะขับเคลื่อนจากการที่เราไปลุยยื่นเรื่องตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันนะฮะของข้าราชการกรมหนึ่งนะฮะโดยพี่หนุ่มสุปรีนะฮะพี่ของน้องๆผู้เสียสละนะวันนี้สิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมันเป็นมันเป็นแม่เหล็กที่ดูดลูกปืนนะบางคนแม่งก็ไม่รู้หรอกแต่ก็พูดจาคิดว่าตัวเองนี่มีความรู้ความสามารถดีเลิศประเสริฐศรีแล้วนะฮะก็ใช้ Facebook ของตัวเองนะฮะเป็นอวตารบ้างอะไรบ้างมาเสนอแนะพวกเรานะฮะให้นำเรื่องต่างๆไปยื่นเรื่องทางนั้นทางนี้สั่งเราสารพัดต่างๆนานานะฮะคือไอ้ที่คุณพูดมานะกูทำหมดแล้วกูทำกันมาหมดแล้วเราไม่ได้มาอยู่จุดนี้จากการที่ว่าเราเราผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาแล้วผ่านการลงสมัครรับเลือกตั้งมาแล้วคบหาสมาคมกับพรรคการเมืองมาแล้วใช้ connection ต่างๆเข้าไปยื่นเรื่องในกรรมาธิการในรัฐสภาต่างๆมาแล้วนะฮะแล้วสุดท้ายเราก็ได้ตระหนักรู้ตระหนักทราบว่าการกระทำต่างๆของพวกเราที่ผ่านมานั้นเสียแรงเปล่านะครับเพราะว่ามันขาดไร้ซึ่งเจตนานะฮะที่จะจริงใจในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงจากบุคลากรภายในสภานะฮะมันจึงเป็นเหตุให้พวกเราต้องรวมตัวกันวันนี้นะรวมตัวกันวันนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อที่กูจะจัดตั้งพรรคการเมืองของพวกกูเองขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องฟังหน้าอินหน้าพรมไหนนะฮะที่จะมากำหนดกฎเกณฑ์ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มึงทำได้เรื่องนั้นมึงทำไม่ได้มันจะเสียคะแนนเสียงเสียฐานเสียงเสียเอกภาพของพรรคการเมืองเสียอำนาจต่อรองผลประโยชน์หาเหวอะไรนะฮะก็เพราะเราไม่เอาไงเราไม่ทำเราถึงลุกขึ้นมาทำกันเองตามกำลังที่มีตามความรู้ความสามารถที่พึงมีพึงกระทำได้นะฮะก็ขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนนะฮะที่ให้การสนับสนุนนะครับตลอดไปจนถึงคำแนะนำต่างๆนะครับวันนี้เราลุกขึ้นมาสู้ ก็ไม่ไม่ไม่สามารถพูดได้ว่ามันการเป็นการต่อสู้โดยลำพังแล้วนะครับวันนี้เรามีพี่น้องหลายคนเป็นกำลังใจให้ตลอดไปจนถึงการแนะนำชี้แนะต่างๆให้เข้าไปซบอกนักการเมืองขวัญใจของพวกท่านนะฮะซึ่งจะบอกเลยว่ากูไปมาแล้วในนั้นมีหน้าไหนมั่งที่รับเรื่องไปแล้วทำจริงจังแก้ไขปัญหาให้ประชาชนบ้างสักตัวหนึ่งเอ่ยชื่อไหมผมได้ยินหน่อยท่านนู้นท่านนี้ที่คุณแนะนำมาผมเข้าไปยื่นเรื่องแล้วเข้าไปหาท่านแล้วเอกสารพร้อมหลักฐานพร้อม พยานพร้อมแต่มันไปขัดผลประโยชน์อะไรบางอย่างของท่านหรือไม่เรื่องถึงถูกดองอยู่ในลิ้นชักเป็นอาหารปวกจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเราไม่เอาแล้วนะฮะเราเราเข็ดแล้วกับการที่จะไปหวังพึ่งพาซุปเปอร์สตาร์ของพวกท่านนะฮะท่านท่านเทิดทูนก็เรื่องของพวกท่านนะท่านจะอวยท่านจะเลียท่านจะอย่างไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของพวกท่านแต่วันนี้เราทำในฐานะของประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับแล้วเราต่อสู้ต่อสู้ตามสิทธิ์ของบุคคลเราก็เจอการตอบโต้โดยการแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆนานานะฮะแล้วก็ถูกทวงถามจากเจ้าหน้าที่รัฐว่าคุณใช้อำนาจใดคุณเป็นใครนะฮะเป็นเหตุให้เราต้องมารวมตัวกันก่อตั้งเป็นพรรคการเมืองขึ้นมาชื่อว่าพรรคใหม่นี่นะฮะต้นกำเนิดของพวกเราเราจะทำพรรคการเมืองของเราเองพิสูจน์ให้เห็นนะว่ากกต.กำหนดกฎเกณฑ์ไว้เช่นนี้นะฮะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนะฮะกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ว่า ขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องทำอย่างนี้ถึงจะเป็นพรรคการเมืองได้ต้องมีกลุ่มคนอย่างน้อยห้าร้อยคนนะฮะมีความ คิดเห็นตรงกันนะฮะร่วมอุดมการณ์เดียวกันขึ้นมาจัดตั้งเป็นพรรคการเมืองนะฮะ โดยมีเงินสนับสนุน ตามบริบทนี้กำหนดว่าคนเราไม่เกินเท่านี้รวบรวมกันเป็นเงินหนึ่งล้านบาทเข้ามายื่นจดจัดตั้งพรรคการเมืองนะฮะเคยเห็นพรรคการเมืองไหนมาเดินหาเอกสารอย่างพวกเราไหม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาร้อนตากแดด ไปให้ท่านเซ็นเอกสารต่างๆตามที่กกต.กำหนด พรรคการเมืองอื่น อย่างไรไม่รู้แต่พวกกูทำก็เป็นเรื่องของที่เป็นเรื่องของที่พี่น้องประชาชนจะพิสูจน์กันเองนะฮะว่า อะไรคือของจริงอะไรคือของเก๊นะฮะวันนี้เราทำงานในฐานะ ประชาชนคนหนึ่งนะฮะที่กูไม่ทนแล้วไม่อดไม่ทนแล้วกับเรื่องทุจริตคอร์รัปชันไม่บ่นไม่ด่าทอโวยวายตีโพยตีพายในโซเชียล โดยเปล่าประโยชน์นะฮะ วันนี้เรารวมตัวกันเรามีประสบการณ์เรามี connection ต่างๆที่เชื่อมโยงในรัฐสภาเราจึงนำเรื่องต่างๆเข้าไปขับเคลื่อนแล้วในเมื่อมันไปหยุดนิ่งตรงนั้นนะฮะเราก็มาดูกันว่าตามกรอบของกฎหมายเนี่ยที่ประกอบเอาไว้ให้กับสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่เราพึงมีนะพึงจะใช้กันนะฮะมาตราห้าสิบวงเล็บหนึ่งนะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราเราใช้สิทธิ์มาในข้อสองนะครับป้องกันประเทศพิทักษ์รักษากิตติภูมิผลประโยชน์ของชาติอันนี้สำคัญนะฮะวรรคที่สามนี่นะผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดินรวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนี่คือสิ่งที่พวกเรากระทำนะฮะถามว่า ข้าราชการใช้อำนาจหน้าที่ในการเบียดบังผลประโยชน์ของชาติเบียดบังเงินภาษีของชาติทุจริตคอร์รัปชันอันนี้มันเป็นหน้าที่ของเราหรือเปล่ารัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะหน้าที่ของบุคคลพลเมืองหน้าที่ของพลเมืองนะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นพลเมืองของแผ่นดินไทยนะฮะ คุณพึงพึงตระหนักรู้ตระหนักทราบไว้ว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกคุณนะครับมึงจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้แต่ถ้ามึงทำก็เป็นคุณคุณูปการให้บ้านให้เมืองให้จดจำไว้นะฮะให้ลูกให้หลานมึงไม่ต้องมาต่อสู้ลำบากลำบนอย่างพวกเรานะฮะผมจะให้แม่งจบซะในรุ่นพวกผมนี่แหละลูกหลานไม่ต้องเอาปัญหาไป แก้ไขกันในอนาคตเพราะว่าหน้าที่ของลูกหลานคือมึงต้องไปเผชิญกับสังคมโลกการแข่งขันของการชิงดีชิงเด่นแย่งทุผลประโยชน์ทางธุรกิจกันในโลกเป็นหน้าที่ของลูกหลานเราจะต้องไปเจอกับสภาพแวดล้อมของนานาประเทศเรื่องภายในประเทศในวันนี้ที่มันยัง คาราคาซังอีลุงตุงนางนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับ อย่าบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับพวกมึงมันไม่ใช่นะฮะเพราะว่าท้ายที่สุดตื่นเช้าไปทำงานกลับมาดูแลครอบครัวไม่ว่าสาธารณูปโภคต่างๆการถนนหนทางในการเดินทางสัญจร การร่ำเรียนของลูกหลักสูตรต่างๆสถานที่เล่าเรียนทุกอย่างมันมาจากนโยบายทั้งนั้นที่ออกมาจากใครล่ะออกมาจากการเมืองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าบอกถ้าไม่อยากยุ่งกับการเมืองมึงก็ต้องไปเป็นฤาษีในป่านะแต่เอาละ เราก็ยอมรับว่าทุกวันนี้คนก็ตื่นรู้มากขึ้นนะครับก็ตื่นรู้แล้วก็ตระหนักรู้ตระหนักทราบในหน้าที่ของของปวงชนชาวไทยว่ามีสิ่งใดบ้างต้องพึงกระทำวันนี้เราขึ้นลุกขึ้นมาสู้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะเราขึ้นมาร้องเรียนแต่เราร้องเรียนโดยที่นี้เราไม่ได้นำเรื่องนี้ไปฟ้องกับหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ เรามีการลงทุนลงแรงนะฮะลงทรัพย์สินของส่วนตัวนี้นะฮะเพื่อที่จะประกอบการไปล่อซื้อเพื่อให้เกิดหลักฐานเกิดพยานนะครับให้มันเพียบพร้อมเพียงพอใส่พานเสิร์ฟไปยังองค์กรหน่วยงานต่างๆ ที่มีหน้าที่ขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนให้เกิดนิติธรรมนิติรัฐในบ้านในเมืองอาทิเช่นหน่วยงานปปช หน่วยงานปปทหน่วยงานปปปเราเสิร์ฟใส่พานไปให้ถึงขั้นนั้นแล้วแต่ว่ามันไม่ได้รับการขับเคลื่อนอย่างจริงจังและจริงใจโดยท่านอ้างว่ามันเป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชาให้ไปทำเรื่องนั้นก่อนเรื่องนี้ก่อนบุคลากรไม่เพียงพอมันก็พอรับฟังได้ฮะแต่มันมันใช่วิธีการแก้ปัญหาหรือไม่การหยิบยก เรื่องของผู้บังคับบัญชาสั่งไม่สามารถขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาได้ต้องไปทำเรื่องนั้นก่อนเรื่องนี้ก่อน บุคลากรไม่เพียงพอมันไม่ใช่ทางแก้ปัญหามันเป็นการแก้ตัวไปวันๆถามว่าองค์กรตำรวจใหญ่โตเทอะทะไปไหม ท่านมีหน่วยงานต่างๆประกอบมากมายแล้วบางหน่วยที่มันไม่เคยคิดจะทำอะไรเลยเราจะมีไว้เพื่ออะไรผู้บังคับบัญชาที่เป็นระดับผู้บริหารต่างๆผู้การระดับพันตำรวจเอกขึ้นไปจนถึงพลตำรวจตรีเนี่ยมันมีมากมายประเทศไทยมีนายพลกี่คนทำคุณูปการใดให้พี่น้องประชาชนบ้างไอ้ที่มันไม่ได้ทำเนี่ยมันไม่มีการแสดงผลงานเลยเนี่ยจะเก็บไว้ทำสร้างอ้อยอะไร เก็บไว้เพื่อเป็นภาระให้พี่น้องประชาชนใช่หรือไม่สิ่งนี้เหรอฮะที่ประชาชนจะต้องแบกรับองค์กรท่านจะไม่คิดจะขยับขับเคลื่อนส้นตีนอะไรเลยว่าเช่นนั้นมีไว้เพื่อที่จะให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่วิ่งมาเต้นมาได้มีช่องทางได้ดำรงตำแหน่งสืบไปจนเกษียณแล้วก็ได้รับบำเหน็จบำนาญไปแดกหาจนตายนี่แหละครับนี่หรือฮะคือสิ่งที่พวกมึงพึงกระทำกับพี่น้องประชาชนผู้เสียภาษีและอย่ามาอ้างนะว่าตำรวจก็เสียภาษีเหมือนกันกูกูไม่ได้เถียงว่ามึงเสียภาษีแต่มันไม่เหมือนกันตำรวจเสียภาษีข้าราชการเสียภาษีให้รัฐให้แผ่นดินก็จริงแต่มันเหมือนกับประชาชนได้อย่างไรในเมื่อคุณ ได้เงินเดือนตั้งต้นมาจากเงินภาษีคุณได้เบี้ยเลี้ยงสวัสดิการต่างๆไปดูแลลูกดูแลเมียดูแลพ่อแม่บุปการีนะครับเบิกต้นสังกัดได้เจ็บไข้ได้ป่วยเบิกได้ร่ำเรียนเบิกได้เงินตอบแทนหลังจากเกษียณอายุยังมีบำเหน็จบำนาญให้และมึงเหมือนอะไรกับประชาชนมั่งประชาชนทำมาหาแดกเลี้ยงตัวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไม่มีนายจ้างคนไหนจ่ายเงินรักษาค่าพยาบาลให้ลูกมึงให้เมียมึงให้พ่อให้แม่มึงเหมือนเหมือนกับข้าราชการไหมเพราะฉะนั้นอย่าเสอะมาพูดว่าเหมือนกัน มันไม่เหมือน ในเมื่อความไม่เหมือนนี้ประชาชนจะต้องมาแหกปากร้องขอจากพวกมึงไหมไม่เป็นไรพวกกูอดทนได้กูยอมที่จะแบกรับปัญหานี้ยอมแบกรับภาระนี้เลี้ยงดูพวกมึงได้ส่งเสียเงินสวัสดิการให้พวกมึงได้แต่มึงจงสำเนียกและสำนึกไว้ว่าหน้าที่อันพึงมีของพวกมึงเนี่ยอำนาจและหน้าที่ที่กฎหมายตราไว้ให้พวกมึงบังคับใช้มึงจงทำตามหน้าที่ของพวกมึง ในเมื่อกูเป็นประชาชนพบเห็นสิ่งที่มันไม่ชอบไม่ชอบไม่ควรเข้าไปยื่นเรื่องร้องเรียนให้พวกมึงตามสิทธิ์อันพึงมีอย่าเสือกมาถามว่าใช้อำนาจอะไรประชาชนไม่มีอำนาจพวกมึงต่างหากที่มีอำนาจแต่ประชาชนมีสิทธิ์สิทธิอันพึงมีตามรัฐธรรมนูญในเมื่อกูไปแจ้งดำเนินการจงรีบขับเคลื่อนโดยเร็วถ้าไอ้ผู้บัญชาบังคับบัญชาตัวไหนอ้างคำสั่งว่ามีเรื่องใดสำคัญกว่ามึงจงแจ้งว่าผู้บังคับบัญชาก็แดกหาเงินภาษีรับบำเหน็จบำนาญรับสวัสดิการจากประชาชนเพราะฉะนั้นกูเป็นนายจ้างผู้บังคับบัญชาพวกมึงสำเนียกและสำนึกเอาไว้อย่าบอกว่าคำสั่งผู้บังคับบัญชาขัดไม่ได้ กูใหญ่กว่าผู้บังคับบัญชาพวกมึงถ้าคนทั้งประเทศลุกขึ้นมาสั่งว่ามึงต้องทำเรื่องนี้ต้องจัดการเรื่องนี้นั่นคือคำสั่งที่ที่โดยชอบโดยแท้จริงตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นหมดเวลาแล้วที่จะมาหงอยมาพี่นอกพี่เทาข้าราชการผู้บังคับบัญชาระดับสูงผู้หลักผู้ใหญ่ คุยเหอะมึงเก็บอำนาจมึงอะไปเบ่งในส้วมนะเรื่องเบ่งที่เบ่งที่เดียวที่เหมาะสมคือส้วมแต่อย่ามาเบ่งกับประชาชนประชาชนวันนี้ไม่โง่เมื่อก่อนแล้วทุกคนมีสามัญสำนึกมีความรู้เคารพสิทธิ์นะครับแล้วก็รู้จักสิทธิ์ของตนเองปกป้องสิทธิ์ของตนเองได้เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เรารวบรวมแล้วไปยื่นจงเร่งทำเสียอย่าประวิงเวลา กรอบรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้นะครับตามมาตราเจ็ดสิบหกมาตราเจ็ดสิบแปดกำหนดไว้ว่ารัฐมีหน้าที่พึงกระทำเรื่องใดๆเจ้าหน้าที่ของรัฐพึงกระทำเรื่องใดๆตามบริบทนั้นๆของรัฐหน้าที่ต้องไม่ชักช้าด้วยนะมาตราเจ็ดสิบหกไม่อยากจะอ่านเพราะกูอ่านมาหลายรอบแล้วพออ่านปุ๊บพอไปเจอปัญหากับหน่วยงานรัฐองค์กรนั้นๆเราก็อ้างรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบหกกูอยากจะถุยใส่หน้าข้าราชการทั้งหมดว่า มึงไม่รู้รัฐธรรมนูญเลยว่ามาตราเจ็ดสิบหกบัญญัติไว้ว่าอย่างไรกลายเป็นกูคนเดียวที่รู้กลายเป็นประชาชนที่แม่งเสือกรู้ว่าหน้าที่ของพวกมึงคืออะไรโดยที่ข้าราชการโดยผู้บังคับบัญชาไม่เคยอบรมสั่งสอนให้ผู้ใต้บังคับบัญชารับรู้เลย รับรู้ตระหนักรู้ตระหนักทราบว่าหน้าที่ของพวกมึงตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบหกและเจ็ดสิบแปดคืออะไรเสียดายภาษีไหมครับพี่น้อง เสียดายไหม ภาษีที่เราทำงานแทบเป็นแทบตายแต่ต้องจ่ายกับการหัก สามเปอร์เซ็นต์ จากรายได้หรือเสียภาษีแวตจากการซื้อของจับจ่ายใช้สอยให้ไปเป็นภาษีตั้งต้นให้ประเทศชาติจ่ายเป็นเงินเดือนเป็นสวัสดิการเป็นเบี้ยเลี้ยงต่างๆตลอดไปจนถึงเป็นบำเหน็จบำนาญของข้าราชการผู้เกษียณอายุอีกแต่พวกแม่งไม่เคยสำนึกหรืออบรมสั่งสอนผู้ใต้บังคับบัญชาให้สำเนียกและสำนึกถึงหน้าที่ที่ต้องทำให้ประชาชนเลยและจะมีไว้ทำคุ บังคับบัญชา ปลดแม่งออกเสียเพื่อที่จะเอาอัตราจ้างนั้นมาจ้างกับข้าราชการชั้นผู้น้อย ที่จะทำงานขับเคลื่อนใกล้ชิดประชาชนที่จะทำงานแท้จริงในหน้างานมึงเอาเงินจากตรงนี้ก็ได้คือไล่ไอ้พวกเหี้ยพวกนั้นออกซะที่แดกเงินบำเหน็จบำนาญแดกเงินภาษีโดยเปล่าประโยชน์จะเก็บไปทำมะเขือมึงเหรอนายพลมีตั้งห้าร้อยคนมีไปทำควยอะไรเหรอปกป้องประเทศจากอะไรเหรอทุจริตมากมายทั่วประเทศตรวจสอบเจอก็ไม่สนใจอาจจะไปตบทรัพย์เขาก็ได้ใครจะรู้หรือไม่เราไปชี้ให้ดูว่าตรงนี้มีทุจริตโอ้โหดีโอดีดีปีกดีใจไปตบทรัพย์เขาเหรอหรือมึงจะแก้ไขให้ประเทศไทยมันเจริญขึ้นอ้างว่าอะไรเจ้าหน้าที่มีน้อยไม่เพียงพอก็น้อยสิก็คนทำงานแม่งมีเท่านี้แต่ไอ้ที่ใหญ่เกินกว่าที่ทำงานเป็นผู้บังคับบัญชาเปล่าประโยชน์มีล้นพ้นประมาณแดกเงินภาษีมากมายก่ายกองเหนือคณานับเก็บไว้หาพ่อมึงเหรอถ้าการไล่ผู้บังคับบัญชาที่ไร้ประโยชน์ออกแล้วไม่ได้ทำให้พ่อมึงตายอ่ะ ไล่แม่งออกไปเถอะนะมึงขอประชามติก็ได้ประชาชนลงคะแนนเสียงกันเกินกว่า ห้าหมื่น คนไล่ไอ้เหี้ยตัวนี้ออกซะไม่เกิดประโยชน์กับแผ่นดินมึงว่าประชาชนจะลงชื่อให้ไหมจะโง่กันไปถึงไหนบริหารประเทศโดยโดยวัวโดยควายตัวไหนที่ทำให้พวกเราต้องลำบากจนถึงทุกวันนี้การมีผู้นำนะฮะการมีผู้ปกครองที่โง่เหมือนควายตัวหนึ่งปล่อยให้ประชาชนลำบากโดยการบังคับ ใช้กฎหมายบังคับระเบียบการต่างๆโดยข้าราชการผู้ผู้ใต้บังคับบัญชานะที่ทำเหี้ยอะไรก็ได้กับประชาชนโกงทุจริตคอร์รัปชันยังอะไรก็ได้กับประชาชนผู้บังคับบัญชาไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยเพราะขาดคุณสมบัติขาดความรู้ความสามารถความจริงจังและจริงใจที่จะแก้ปัญหาให้ประเทศชาติแล้วมันจะขับเคลื่อนไปได้ยังไงในเมื่อผู้บังคับบัญชาแม่งกระจอกอะกระจอกจ้างคนกระจอกมาพิทักษ์ทรัพย์อันใหญ่หลวงของประเทศชาติมึงว่ามันจะพิทักษ์ได้ไหมเพราะฉะนั้นเราชี้แนะกันมายาวนานแล้วว่าควรจะปฏิรูปได้แล้วนะฮะปฏิรูปได้แล้วข้าราชการใหญ่ๆระดับสูงๆควรจะมีการทดสอบวัดค่า เค พี ไอ ความรู้ความสามารถความเหมาะสมที่จะดำรงตนดำรงตำแหน่งในในตำแหน่งนั้นๆทุกไตรมาสทำการสำรวจดูซิว่ามีคุณสมบัติเพียงพอหรือไม่คุณภาพงานในเดือนที่ผ่านมาคุ้มกับอัตราจ้างหรือไม่นี่คือสิ่งที่จะแก้ปัญหาให้อนาคตลูกหลานไม่ต้องลำบากนะไม่ต้องให้ให้ลูกหลานจะต้องมานั่งถูกกดขี่ข่มเหงประเทศชาติมันจะได้เจริญก้าวหน้าแข่งขันกับอนาประเทศได้ผู้บริหารก็ไม่เข้าใจว่าหลักการบริหารแบบนี้ทำยังไงเพราะตัวเองก็เป็นข้าราชการไงเป็นข้าราชการกันมาทั้งชีวิตวันหนึ่งมีอำนาจวาสนาได้เป็นผู้นำประเทศ ได้เป็นผู้ปกครองโดยก็เลยใช้สมองวัวสมองควายที่เติบโตขึ้นมาจากอาชีพราชการตั้งแต่ถือกำเนิดขึ้นมารับราชการคิดไม่ออกนึกไม่ออกว่าจะแก้ไขยังไงก็กูบอกให้แล้วนี่ไงไปจัดการซะมีทำเหี้ยอะไรในพลตั้งครึ่งพันเนี่ย มีเพื่อประโยชน์อะไร ประเทศอยู่ในสภาวะสงครามรบกับดาวดวงไหนเหรอถึงต้องมีผู้บัญชาการที่มีความรู้ความสามารถมากมายปานนั้นแต่แท้ที่จริงแล้วการมีผู้บังคับบัญชาในวันนี้ทำอะไร มีความรู้ความสามารถบริหารจัดการให้ผู้ใต้บังคับบัญชามาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนหรือไม่ไม่มีผู้บังคับบัญชาออกมาดูแลตรวจสอบไหมว่าผู้ใต้บังคับบัญชามีการทุจริตคอร์รัปชันใดๆหรือไม่ไม่รู้เพราะว่าขาดความรู้ความสามารถไม่ได้เก่งจริงไม่ได้รู้จริงไม่ได้สามารถจริงเพียงแต่วิ่งเก่งเต้นเก่งด้วยพลังอะไรสักอย่างวิเศษ จ่ายมาปุ๊บได้ตำแหน่งปั๊บอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยก็ได้มานั่งมานั่งดำรงตำแหน่งแล้วไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ความสามารถขอแค่มึงเป็นนักกีฬาวิ่งเก่งเต้นเก่งมึงก็จะได้เข้ามาดำรงตำแหน่งนี่คือสิ่งที่ปวงชนชาวไทยกำลังเผชิญเรื่องเหล่านี้เราจะตีแผ่ให้สังคมได้รู้ได้เห็น ได้รับทราบว่าพฤติกรรมเหล่านี้ของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เราจะงอมืองอตีนปล่อยให้มันนั่งแดกเงินเบี้ยเลี้ยงได้รับอัตราจ้างสวัสดิการไปเลี้ยงโคตรเง่าสักหลาดพวกมันอีกต่อไปหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนจะต้องได้ตระหนักรู้กันต่อไปนะฮะแล้วตัดสินใจกันเอาเองว่ายังจะทนต่อไปไหมใครทนก็ทนนะแต่พวกกูไม่ทน กูจะลื้อแม่งให้หมดจะลื้อแม่งให้หมดในเมื่อมึงทำมาไม่ถูกทางมึงติดกระดุมเม็ดแรกไม่ถูกอ่ะกูก็ต้องลื้อแม่งให้หมดวันนี้เราสู้เพื่อเป็นตัวอย่างนะให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบว่าการต่อสู้ของเราสู้อย่างไรทำอย่างไรหนึ่งเคารพกฎหมายสอง ใช้สิทธิ์ อันพึงมีตามรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวไหนที่มาถามนะว่ามึงไม่มีอำนาจชอบมาถามประชาชน ใช้อำนาจอะไร คุณมีอำนาจอะไรก็ ขอขอตบปากสักทีนะว่าไอ้ข้าราชการวัววัวควายควายที่ถามประชาชนแบบนั้นนะไม่มีประชาชนคนไหนมีอำนาจแต่เขามีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญซึ่งสั่งให้ผู้มีอำนาจก็คือพวกมึงดำเนินการเพราะฉะนั้นเลิกวัวเลิกควายกันได้แล้วนะครับพี่น้องเป็นข้าราชการเป็นข้ารับใช้เบื้องยุคลบาททำตัวให้มีคุณค่าเพียงพอที่จะได้รับเกียรติยศศักดิ์ศรียกย่องมอบให้โดยดุษฎีของประชาชนไม่ใช่มาทำเป็นว่ากูเก่งกูยิ่งใหญ่กูมีอำนาจบารมีจากการที่ได้สวมเครื่องแบบไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ร้านที่เขาตัดเย็บเครื่องแบบเนี่ยเขาไม่ได้บรรจุติดตั้งเกียรติยศศักดิ์ศรีเอาไว้ในเครื่องแบบนะครับไอชิบหายไม่ใช่ว่าใส่ปุ๊บมันติดตั้งมาในเครื่องแบบใส่ปุ๊บมีเกียรติยศศักดิ์ศรีไม่ใช่มึงคิดผิดไปคิดสมัยไปเรียนสมัยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปดำเนินการติดตามทวงถามนะครับหน่วยงานใดองค์กรใดรับเรื่องไว้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะพวกกูกัดไม่ปล่อยไม่ทำก็ไม่เป็นไรกูคงไม่ไปกระทืบมึงหรอกคงไม่ไปไปไปทำร้ายมึงหรอกแต่กูก็จะร้องเรียนไปยังหน่วยงานอื่นๆนะแล้วก็จะทำหนังสือทวงถามเป็นลายลักษณ์อักษรให้มึงตอบเป็นลายลักษณ์อักษรมาวันหนึ่งมันอาจจะมาเผยแพร่สู่หน้าเฟซสู่สาธารณชนก็เป็นได้เมื่อวันนั้นมาถึงอย่ามาบอกว่าพวกเราหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะเพราะว่าสิ่งที่กูพูดสิ่งที่กูทำมันคือเรื่องจริงตามวรรคสองพรบคอมพิวเตอร์ บัญญัติเอาไว้นะฮะมาตราสิบหกวรรคสองบัญญัติเอาไว้พวกกูกระทำได้ถ้ามันเป็นเรื่องจริงกฎหมายที่มึงถือ ก็คือกฎหมายเดียวกันที่พวกกูเข้าถึงได้ตามรัฐธรรมนูญก็บัญญัติไว้ว่าทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมทางข้อกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเลิกกลัวได้แล้วนะฮะเลิกกลัวเลิกเกรงเลิก ที่จะหวาดกลัวกับสิ่งที่เรายังไม่เคยสู้ไม่เคยเจอนะฮะเพราะว่าพรรคการเมืองของประชาชนจะกำเนิดขึ้นได้ก็คือต้องมีกำลังคนมีมวลชนนะครับสิ่งที่เราสู้วันนี้ก็จะเป็นการสอนให้พวกท่านได้ตื่นรู้เรียนรู้นะฮะเรียนรู้จากพวกเราอะไรที่เรา ทำและท่านเห็นว่าดีจงพึงกระทำนะฮะเป็นแบบอย่างนะครับเมื่อท่านแข็งแกร่งปกป้องตนเองได้ท่านจงไปปกป้องผู้อื่นนะครับนี่คือสิ่งที่เราประสงค์สูงสุดนะฮะไม่ได้ต้องการลาภยศสรรเสริญใดๆไม่ได้ต้องการครับต้องการอย่างเดียวคือคนที่มาทำแทนพวกเราอย่างแท้จริงเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมโดยรวมนะครับก็ท้ายที่สุดวันนี้ขอความกรุณาช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับให้ถึงกับเอกอัครราชการตัวใหญ่ๆนะผู้บังคับบัญชาตัวใหญ่ๆกับผู้นำผู้ปกครองประเทศนะครับให้ตระหนักรู้ตระหนักทราบแล้ววิเคราะห์แยกแยะให้เป็นว่าประชาชนสื่ออะไรให้พวกมึง ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ